สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ALASKA Gamer นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มแฟชั่นในตู้ EVO นะครับ แฟชั่น EVO สุดพิเศษนะครับ รวม 3 ชุดใน 1 ตู้ ฮะ รวม 3 ชุดใน 1 ตู้นะครับ เราฟังไม่ผิด กดเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับคนดู ใจผมเริ่มสั่นแปลกๆ หน้าอย่างนี้มันแปลกๆตอนนี้เรามี 3,600 กว่าเพชรนะครับ แต่ตู้แบบนี้มันแปลกๆว่ะคุณดูว่าไหม มันให้ทีละหนึ่งอ่ะ มันแปลกๆอะครับคุณดู ผมรู้สึกเก็บพันเพชรมันแบบแปลกๆอ่ะ มันไม่ได้อ่ะคุณดู มาสุ่มเลยละกัน เป้ง เอาแรกมา ปึ๊บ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 โอ้โห ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ได้หนึ่งสวย คุ้มคุ้มคุ้มนี่ครับหนึ่งตอนนี้เราสุ่มไปแล้วนะครับ270เพชรนะครับ เราได้มาหนึ่งอันแล้วนะ ไปอีกเพชรหนึ่ง ปึ๊บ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  ปุ๊บเฮ้ยปุ๊บ ตึ๊บ ปุ๊บโอ้ย เราได้มาอีกหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราขาด พิมพ์เขียว2อันนะครับ แล้วก็ ลูกแก้วหนึ่งลูกนะครับ ไปกันเลย ได้เป๊ะปึ๊บปึ๊บโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย สวย อย่างหนึ่งเฮ้ย อย่างละหนึ่งครับ อย่างละหนึ่ง6,000เพชรผมต้องได้แค่นั้นแหละเป้ง อ้ำได้แน่นอนฮึบปึ๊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 บ วุบ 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 โอ้โหวุบ มันแปลกๆแล้วนะ มันแปลกๆแล้วนะเป้งไป ฮึบปึ๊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 บฮึบ เฮ้ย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 กินเกลือ กินเกลือแป๊บนึงแป๊บนึงท่องคาถาก่อนนะโมพุทโธนะโมพุทโธนะโมพุทโธ เป้งมาได้ละครั้งนี้ ตู้นี้นะตู้นี้นะไม่ใช่ตู้อื่นนะ ปึ๊บตุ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 ๊บ ตุ๊บ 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 เฮ้ยเฮ้ย มันแปลกๆนะมัน น่าจะมีบางอย่างแปลกๆนะครับคนดูเป้งไปเลยตอนนี้เราได้ 1,000 ตอนนี้เราเสียไป 1,000 กว่าเพชรแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยอันเดียวอันเดียวพิมพ์เขียวอันเดียวมา มา มาโอ้โหพิมพ์เขียวอันเดียวก็ดูไปกันต่อเลยเราจะไม่รีรอนะครับ พิมพ์เขียวอันเดียวพิมพ์เขียวอันเดียวครับ GM พิมพ์เขียวอันเดียวฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้พิมพ์เขียวอันเดียวไปต่อเลยครับเราไม่รีรอรีช้าเลยนะครับปึ๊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 บโอ้โหมันไม่หยุดให้ผมวะเฮ้ยไป ได้แล้ว เฮ้ยได้แล้วครับคุณดู เฮ้ยได้พร้อมกันเลย อ่าฮ่า เราหมดทั้งหมด 2,000 กว่าเพชรนะครับเฮ้ย ของจริงอ่ะครับคนดู แลกเลยละกัน หน้ากากลูกพ่อ แพ็คไฟเออร์ เลมแนนใช่ไหม เลมแนนนะไม่รู้ เราได้แล้วนะก็รู้ นี่ครับคุณดู โคตรเฟี้ยวนะครับนี่ ตอนนี้เราเหลือ 5,266 เพชรตอนแรกเพชรเราเท่าไหร่นะคนดู 7,000 ใช่ไหม สวยสวยได้แล้วครับ
ไอ้แม็ก
เฮ้ยใจเย็นพี่ ว่าพี่
หมดไปเท่าไหร่แล้วน้อง
2,600 เพชรได้เลยพี่ดูตัวผมดิใช่ใช่
ใช่เหรอ
เอ
เอาว่ะ
้
พี่หมดไปพันกว่าแล้วเนี่ย
พี่ ใช่เหรอเหลือกี่ลูกแก้ววะพี่
เออ จะ2,000แล้วเนี่ย
พี่มีลูกแก้วเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ลูกแก้วมี19
ไอพิมพ์เขียววะพี่ของมันอะ
พิมพ์เขียวหนึ่ง
เฮ้ยได้อยู่พี่เดี๋ยวผมมา ครับคนดูก็ถ้าใครชอบคลิปสุ่มแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์ก็ได้นะคนดูอยากให้ผมทำอะไรนะครับ
แม่งโคตรกากเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับคนดูสวัสดีครับผม บ๊ายบาย